เดี๋ยววันนี้เรามาผัดคะน้าหมูกรอบนะครับ เอาง่ายๆเลยหิวแล้วนะครับแล้วก็ใส่เครื่องปรุงก่อนเลยรสดี เราไม่ใช้สูตรนะครับเราไม่ใช้แบบตวงเติมไม่ต้องลำบาก เราทำบ่อยๆเรารู้ฝีมือเรายังไงนะครับ เครื่องปรุงรสแล้วก็ง่ายๆเลย น้ำตาลทรายโอ้ยมันมันมันมองไม่เห็นเนาะ ตรงนี้น้ำตาลทราย นะครับ แล้วก็ แม็กกี้ อะไรก็ได้ไอ้เครื่องปรุงรสอะไรก็ได้แล้วแต่ชอบอะ น้ำมันหอย นะ อันนี้ ใส่ไป นะครับ สิ่งที่ขาดไม่ได้อีกอย่างนึงคือ สิ่งที่ขาดไม่ได้อีกอย่างนึงคือ คือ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  พริกไทยพริกไทยนะครับพริกไทย พริกไทย นะครับพริกไทยนะครับ ก็หัวร้านหน่อยเลยหัวร้านเนี่ย ไม่หน่อยนะพอดีแหละจนอร่อยแหละ ไอ้นี้นะครับต้องใส่น้ำไปหน่อยหนึ่งนะครับ โอเคแล้วระวังนะระวังนะ โอ้ มันสุดยอดจังเลย แล้วอันนี้ไปนั่นหน่อยนะครับ นี่สูตรง่ายสูตรง่าย เวลากินต้องมีน้ำหน่อย แห้งหลายก็มีถ้าแห้งหลายเนี่ยมันก็ไม่ดีนะครับก็ต้องต้องแห้งหน่อย คะน้าหมูกรอบนะครับ จากพอพอคะน้ามันสลดแล้วครับเราจะใส่เต้าเจี้ยวลงไปนะครับเต้าเจี้ยว ส่งก็ส่งด้วย ใส่เต้าเจี้ยวลงไปนะครับ มันมันมันตัน โอ้เต้าเจี้ยวมันก็ไม่ว่าจะเจี้ยวยี่ห้อไหนก็ช่างโอ้โหสุดยอดเลย มันตัน พอดีของมาส่ง ก็เลยบอก เอฟ ซี ไปว่า โอ้ เอาดีกว่าเว้ย นี่มันยากจังเลยตึ๊บ ตึ๊บนี่ เต้าเจี้ยวผมอยากจะซื้อมาอย่างนี้แหละเมื่อกี้ผมอยากจะใส่เลยเต้าเจี้ยวเนี่ย แต่มันต้องใส่เพราะมันจะขาด เนี่ยมันเหลือตั้งครึ่งขวดอะ มันเย็นอากาศมันหนาวครับอากาศมันหนาวอย่าไปว่าเลยครับอากาศมันหนาว แค่นี้ต้องเยอะแค่นี้แหละ ถือว่าเป็นคำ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 หาไปเนี่ยติดไม้เอาไม้ใส่ มันหนาวมันหนาวมันอากาศเย็น อากาศมันเย็นนะครับ อย่าไปซีเรียสมัน ถ้าอยากให้นั่นก็ตักไอ้ เทใส่ใส่เทใส่โถไว้นะครับถึงจะอร่อยนะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับ สุดท้ายน้ำส้มของสลอนิดหนึ่งนะครับ โอเคนะครับปิดไฟเลยครับ ไม่รู้อร่อยไม่อร่อยไม่รู้แต่ว่าอร่อยแน่นอน โอ้เมนูนี้ลำบากตรงเต้าเจี้ยวนี่เอง อันนี้ไม่ใส่ซีอิ๊วนะครับเพราะว่าหมูนี่เราจะกรอบนุ่ม ใช่หรอกนานๆกินนะครับก็เลย แต่ผมว่าอร่อยแล้วแหละ เพราะเราจำเราจำมือเราได้นะครับ ขอชิมหน่อยนะครับ โอ้โห ยอดเยี่ยม นี่เลย ยกนิ้วให้ นี่ สุดยอด กินข้าวสวยร้อนๆนะครับน้องโอ้โห แล้วมีส้มตำด้วยสุดยอด ข้าวต้มก็อร่อยนะครับกินข้าวต้มนี่สุดยอดเลย น้ำนี่ก็ ขาดไม่ได้แต่ผมว่าชอบ ชอบมากเลย โอเคนะครับเสร็จแล้วครับ คะน้าหมูกรอบ สูตรยศพัฒน์นะครับ โอเคนะครับสวัสดีครับที่ชมคลิป